ที่มาจากไหนไม่รู้อ่ะ ผมรู้สึกว่า นานๆทีนะผมได้มา อยู่ข้างชายหาดกับคุณแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันโคตรมีความสุขเลยว่ะ
ฮะ จบแล้วเหรอ
ผม คุณเชื่อไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันนะ มาตั้งแต่ผมยังเล็กเลย ว่าสักวันหนึ่งผมจะ ไปที่ตรงนี้ แบบ มีตังค์ มีทุกอย่าง ไปพร้อมกับคนที่ผมรักคือพ่อกับแม่ แต่วันนี้ผมยังไม่ได้พาพ่อกับแม่มาเพราะเรื่องเวลาผมยังไม่มี
ใช่
แต่วันนี้ คุณก็เป็นคนหนึ่งนะที่ผมพามาที่ผมได้มาคุณแล้วผมมีความสุข นอกจากพ่อจากแม่ผมแล้วสำหรับคนที่มากับผมแล้วมีความสุขนอกจากพ่อกับแม่ผมแล้วก็คือคุณนี่แหละ อันนี้ผมพูดจากใจจริงๆนะครับผมปายเขาก็ เป็นเพื่อนกับนุกนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงแต่ว่านุกรู้สึกว่า นอกจากพ่อจากแม่นุกแล้วก็มีคนนี้แหละที่นุกไปไหนมาไหนด้วยแล้วมีความสุขแล้วสถานที่แห่งนี้คือมันได้มาก เฮ้ยลืมไปมากันสองคนได้มากเลย
ได้บรรยากาศได้บรรยากาศ
<coughs> ได้บรรยากาศครับและเย็นนี้ ไปเห็นไฟสีเขียวๆนู้นไหม
ไฟหล่อแม่งไฟหล่อแม่ง
นุกอยากจะพาไปดำดูปะการังช่วงตีสี่ตีห้า
ตัดมาในความเป็นจริงได้ไหม
มันคงจะได้ลมมากๆเลยนะ เราแหวกว่ายลงไปในใต้ปะการังแล้วเราก็ไปเล่นจ้ำจี้ลงไปเกาะกัน
โอ้ย
โอเคมันคือความในใจ
แหวกว่ายแหวกว่าย